Dangerous Tata อัลบั้ม Dangerous Tata ไม่ได้แก้ข่าว
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะคะเนี่ยว่ามางานเปิดตัวอัลบั้ม DangerousTata นึกว่ามางานแก้ข่าวซะอีกนะคะ ก็แหมคุณน้องเล่นเปิดตัวมาพร้อมกับหยอดคำหวานว่าวันนี้เนี่ยน้องทาทายอมยอมตอบคำถามพี่ๆนักข่าวที่รักแต่โดยดี โดยเฉพาะเรื่องข่าวลือที่จะตั้งค่ายทาทายิมทำโปรโมเตอร์มวยกับหนุ่มเปรม ดังแล้วหยิ่งไม่ชอบนักข่าว โอ้ยอีกสารพัดค่ะ ยิ่งเรื่องที่น้องทาทาให้การ์ดเก็บกล้องเก็บมือถือนักข่าวจนเป็นเรื่องเป็นราวในคอนเสิร์ตดุมดุมทัวร์อีก งานเนี้ยสาวมั่นทาทายังเลยโดนนักข่าวมันลุมกระหน่ำยิงคำถามไม่หยุดเลยละค่ะ
น้องทาต้องมัวแต่วุ่นอยู่ข้างหลังเวทีไม่ทราบเรื่องเป็นงานของน้องทา ฉะนั้น ทาทาขอรับความผิดอย่างเต็มๆ แล้วก็ขอโทษ ขอโทษพี่ๆทุกๆคนไว้ณตรงนี้ด้วยจริงๆ
อ๋อที่แท้ก็ข่าวลือดีนะเนี่ยที่ยอมพูดออกมาไม่งั้นเนี่ยพี่ๆนักข่าวเคืองแย่เลย เอาเถอะค่ะ กล้าขอโทษก็กล้าให้อภัย ส่วนเรื่องของความรักกับหนุ่มเปรมตอนนี้เนี่ยน้องทาทาบอกว่ายังหวานชื่นชุลมุนกันอยู่ค่ะ เอาเป็นว่าแฟนๆทาทายังเตรียมฟังข่าวดีกับคอนเสิร์ตอัลบั้ม DangerousTata ได้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ